เช้านี้ได้น้ำฝนประมาณ สี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ
งานเข้าละ
พืชผักสวนครัวนี่
พอช่วยเหลือตัวเองได้อยู่
จะเป็นแปลงนาอินทรีย์
หามองหาแหมาเอาเลยละว่า
เรื่องเล่าชาวบ้าน นักสื่อสารกินสบายใจ
สาม สอง หนึ่ง พร้อม
นึกว่านี่นะครับในส่วนที่เราได้ประสานงานไว้แล้วก็โดยเฉพาะยิ่ง นิคมเกษตรกรรมหมู่บ้านนักรบไทยโดยท่าน เจ้าของโครงการศูนย์ศิลปาชีพท่านจ่าสุภวงศ์ท่านก็ได้นำเอาโครงการที่มาส่งเสริมให้กับนักเรียน โดยผ่านการ ให้อนุมัติให้งบประมาณจากทางเทศบาล มา ประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะครับนั่นคือการทอผ้า การสาวไหม การ ตัดผมนะครับการมัดหมี่นะครับการย้อมผ้าการปักลายผ้าพวกนี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมมาทุกปี นะครับแล้วก็ทางศูนย์หม่อนไหมก็ได้มาร่วมโดยนำเอา ไหมมามาให้นักเรียนได้ ได้ฝึกนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมจากหมู่บ้านนักรบไทยที่กรมอุตสาหกรรมท่านได้นำเอาอาหาร เอาขนมนะครับขนมตาลมา มาร่วมนะครับ สาธิตนะครับแล้วก็กิจกรรมของนักเรียนทุกชั้น ซึ่งเป็นนโยบายว่าทุกชั้นต้องมีหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งห้องเรียน เพื่อที่จะส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้กระบวนการทำงานกระบวนการคิดนะครับและ สิ่งที่ทำจะต้องทำเพื่อ หนึ่งส่งเสริมโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน นะครับ ทุกทุกโรงทุกชั้นนะครับต้องมีการผลิต ของเพื่อที่จะให้นักเรียนได้บริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการอาหารกลางวันเป็นโครงการที่จะให้นักเรียนอิ่มท้อง เมื่อมีอิ่มท้องแล้วก็จะมีการเรียนรู้ที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำขึ้นมาไม่ใช่ทำแล้วหยุดแต่ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีกระบวนการการทำงานอย่าง เป็นกระบวนการ นะครับโดยถอดบทเรียนทุกครั้ง ครับถอดบทเรียนตามหลักศาสตร์พระราชา ตรงนี้ก็จะให้ ทุกท่านได้ได้เข้าเยี่ยมชมนะครับหลังจากจบเวทีตรงนี้ได้เยี่ยมชมผลผลิตของของนักเรียนที่ ตั้งตั้งใจทำนะครับ อย่างเช่นอนุบาลนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ท อ่าน อ่าเครื่องอะไรนะ ดูดกลิ่นดูดกลิ่นสารดูดกลิ่นนะครับปหนึ่งก็ทำไข่เค็ม แล้วก็ปสองก็รู้สึกว่าจะทำมากล้วยบวชชี
อืม
นะครับปสาม อ่าทำอะไรนะ ถั่วงอกนะครับเพาะถั่วงอกในในขวด แล้วก็ปสี่ ปลูกอ่า ไม้มงคล โดยเฉพาะการปลูกอ่าแคท แคคตัสนะครับปลูกกระบองเพชรนะครับ สำหรับปห้า
ไม้มุง
รู้ เป็นไม้มงคลเนาะอ่าปหกก็จะเป็น
น้ำยาล้างจาน
น้ำยานะครับน้ำยา ส่วนมหนึ่งนั่นจะเป็นพิมเสนใช่ไหม พิมเสนมสองก็จะเป็นการทำกล้วยฉาบและมสาม
นักเรียนช่วย
นักเรียนมามาทำงานมาทอผ้านะครับ เราก็จะมีผ้าทอของนักเรียน มีการทอเสื่อนะครับบางบางปีก็จะมีการทอเสื่อก็แล้วแต่กิจกรรม ส่วน นักเรียนทำได้ ดีหรือไม่ตอนนี้ประเมินว่าส่วนหนึ่งนักเรียนที่ ที่เคยทำแล้วก็จบไปแล้วนี่ เป็นเป็นที่น่าชื่นชมว่าเขาทำได้ ดีพอสมควร